สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพบรักผ่านโซเชียลหนุ่มเปิดใจจีบสาวพิการถูกลองใจเหนื่อยแต่มีความสุขเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 25 มกราคมนายธาราวุฒิภูวงศ์หรืออู๊ดแฟนหนุ่มเปิดใจกับ khaosod ออนไลน์กรณีคลิปที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์ที่เผยเรื่องราวความรักกับสาวพิการแต่มีความสุขว่าตนรู้จักแฟนคนนี้จากโลกโซเชียลตนก็เล่นโซเชียลเล่น TikTok ตามปกติทั่วไปดูคลิปไปเรื่อยๆนายธาราวุฒิกล่าวต่อว่ากระทั่งไปเจอคลิปของน้องเขาที่ช่วยกันทำกายภาพกับคุณยายอยู่แล้วตนเห็นถึงความตั้งใจสายตาของคนที่ยอมแพ้ในตอนแรกตนก็ส่งข้อความไปเพื่อให้กำลังใจบอกว่าสู้ๆจากนั้นก็เข้าไปดูคลิปของน้องเรื่อยๆแล้วก็ส่งข้อความให้กำลังใจอยู่ตลอดหลังๆมาเริ่มถามเรื่องสุขภาพอยู่บ่อยๆหลังจากคุยกันมา 4-5 เดือนตนก็เริ่มมีความสนใจผู้หญิงคนนี้มากขึ้นโดยลืมเรื่องราวที่ว่าเขาเคยเป็นคนเดินได้ปกติและมาพิการตนลืมตรงนี้ไปเลยแค่อยากทำความรู้จักอยากเรียนรู้อยากใช้ชีวิตร่วมกันก็เลยเริ่มจีบเขาจริงจังตนถามว่าเขามีแฟนหรือยังเขาก็บอกว่าพิการแบบนี้ใครจะมาเอาแล้วบอกว่าไม่มีแฟนตนก็เลยเดินหน้าจีบจริงจังเขาก็ตกใจที่ตนเองเป็นคนพิการคนปกติธรรมดาทั่วไปจะไปจีบคนพิการให้เป็นภาระซึ่งเขาก็บอกว่าตัวจริงของเขาเป็นมากกว่าในโลกโซเชียลที่เห็นถ้าเกิดว่าไปเจอตัวจริงอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้แล้วก็ได้ จากนั้นก็นัดเจอกันตนเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดมหาสารคามก่อนเพื่อไปบอกแม่และญาติๆที่บ้านว่าจะไปหาผู้หญิงคนนี้ซึ่งน้องเขาเป็นคนพิการตนก็บอกไปตรงๆตอนแรกที่บ้านก็ตกใจมากคิดว่าตนพูดเล่นแต่ตนก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง วันต่อมาตนก็เดินทางไปหาน้องเขาที่จังหวัดอุบลราชธานีเจอกันครั้งแรกเขาก็ลองใจตนอยู่หลายอย่างซึ่งพอไปเจอตัวจริงน้องเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยสักอย่างแม้กระทั่งอาบน้ำเข้าห้องน้ำมันหนักกว่าที่คิดไว้แต่ตอนนั้นตนก็คิดว่ารักเขาและลืมเรื่องทั้งหมดที่เขาพิการไปเลยในใจคิดแค่ว่าอยากช่วยอยากอยู่ข้างๆอยากใช้ชีวิตกับเขาอยากสู้ไปกับเขาเพราะเขาเจอเรื่องแบบนี้มาถ้าเป็นตนคงท้อมากแล้วในใจมีแต่ความรู้สึกแบบนี้เต็มไปหมดอยากใช้ชีวิตร่วมกับผู้หญิงคนนี้จังอะไรแบบนี้หลังจากเจอกันครั้งแรกเขาก็พาไปเดินสายไปทำบุญกับกลุ่มคนพิการเหมือนกันเพื่อลองใจและแม่ของน้องเขาก็ลองให้ตนดูแลน้องเขาจริงๆซึ่งถ้าตนทำได้แม่ก็จะให้ดูแลแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันได้ตนก็ได้ลองทำทุกอย่างตอนแรกๆก็ทั้งตื่นเต้นและกลัวแต่ก็ตอบตกลงไปแล้ววันแรกที่เขาปล่อยให้ผมดูแลน้องเขาก็มีติดขัดบ้างแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีถึงจะมีเขินๆกันอยู่บ้างแล้วตนก็กลับมาบ้านที่สารคามบอกให้ทางแม่ผมครอบครัวผมไปสู่ขอผู้หญิงคนนี้ให้เพื่อเป็นการยืนยันว่าผมจริงจังและจริงใจกับผู้หญิงคนนี้ทางครอบครัวก็ได้ไปสู่ขอให้ ตอนนี้ผมก็มาลาออกจากงานที่กรุงเทพแล้วกลับไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตอนนี้ผ่านมาประมาณ6เดือนแล้วตนย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อมาหางานทำและอยู่ใกล้ๆเขาเพื่อดูแลเขาซึ่งพอมาอยู่จริงๆถามว่ามันลำบากไหมมันก็มีช่วงเวลาที่ลำบากแต่ตนก็มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือเขาเพราะว่าโอกาสที่เขาจะกลับมาเดินได้แทบเป็นศูนย์อยู่แล้วนายวราวุธกล่าวด้วยว่าช่วง2เดือนแรกทางแม่ตนก็โทรมาถามว่าอยู่ไหวหรือเปล่าไปรอดไหมแต่ตนก็บอกว่าไม่มีอะไรมีความสุขดีที่ตนได้ทำกับข้าวได้ซักผ้าทำนู่นทำนี่ให้เขาทำกิจวัตรประจำวันด้วยกันมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะด้วยกันทุกวันจนตนลืมไปเลยว่าตนลำบากหรือเหนื่อยพอเห็นเขายิ้มมีรอยยิ้มหัวเราะไปด้วยกันมันยิ่งเหมือนว่าหนึ่งวันมันสั้นลงไปเรื่อยๆมันมีความสุขด้วยกันทุกวันขอขอบคุณข้อมูลจากkhaosodขอบคุณค่ะ